มีคนคุยแล้ว
อุ้ย
เออ ไม่ใช่ฟ้าถามว่าอะไรนะ
โสดหรือเปล่า
อ๋อ มีคนคุยแล้วครับ
อ่า
ก็เท่ากับอะไรไม่โสด
อ๋อ
เออก็เหมือนไม่โสดนั่นแหละ
อ๋อ โอเค
เอออย่าเลย
ดูแล้วพูดอะไรไม่ได้แกงอะไรแกงอะไรแกงอะไรไม่ไม่
อย่าเลย
เออ
เรียกได้ว่าถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาพักใหญ่แล้วล่ะค่ะสำหรับยูทูบเบอร์คนดังอย่าง สไปร์ท SPD กับสาวคนสนิทอย่างอุงเอิง SPD นะคะที่มักจะมีโมเมนต์หวานๆชวนจิ้นออกมาตลอดค่ะจนมีแฟนๆนะคะตามเชียร์กันเพียบบ้างก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะเปิดตัวกันแบบชัดๆสักทีเนาะโดยก่อนหน้านี้นะคะแฟนๆของสไปร์และก็อุงเอิงค่ะก็กรี๊ดกราดกันสนั่นนะคะหลังมีการแชร์คลิปจากไลฟ์ที่สไปร์ SPD ประกาศสถานะของตัวเองตอนนี้ว่ามีคนคุยแล้วผมไม่โสดแล้วโดยระหว่างที่สไปร์ตอบเรื่องนี้นะคะอุงเอิงก็ดูเขินเสียอาการสุดๆค่ะขณะที่สไปร์นะคะก็มองแล้วแซวว่าเป็นไรก่อนจะโดนเพื่อนดึงให้มาเข้ากล้องนะคะพอสไปร์ค่ะประกาศสถานะปุ๊บอุงเอิงก็ยิ้มแทบไม่หุบทันทีค่ะ
แล้วไปโสดไหมครับ
เอ้ย
ผมนะครับ ตอบดีกว่า
คำถามนี้ผมรู้
อะ
เป็นไร
อะไร
แกเป็นไร
เอ้ยเอ้
เฮ้ย
แก
ยเอ้ย
คุณหลบกล้อง
เป็นไร
เอ้ยอย่าลงตั้งเอาเข้ามา
ทำไม
แกเป็นไร เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรเอ้า
ตอบเลยครับ
ทุกคนทุกคนเตรียม
เออ
เออแกไปเลือกอมนิ้วโป้งนะ
ตัวอัดอัด สกรีน
ฮะ
แกไปเลือกอมนิ้วโป้ง
อ่ะอมก็ได้
เฮ้ยตอบดิอยากรู้
มึงตอบดิมึงอยากตอบก็ตอบ
มีคนคุยแล้ว
อุ้ย
เออ ไม่ใช่ฟ้าถามว่าอะไรนะ
โสดหรือเปล่า
อ๋อมีคนคุยแล้วครับ
อ่า
ก็เท่ากับอะไรไม่โสด
อ๋อ
เออก็เหมือนไม่โสดนั่นแหละ
อ๋อ โอเค
เออ
ก็ประมาณว่าสถานะโสดแต่หัวใจไม่ว่างเลยนะครับ
อ่
เอ้
อ่า
าเหมือนฟ้อน
ย
อะไรเป็นอะไร
แกเป็นไร
ก็แกอายะ
นอกจากนี้นะคะยังมีโมเมนต์ที่อุงเอิงค่ะถูกถามถึงคนในใจซึ่งตอนแรกนะคะเจ้าตัวก็จะไม่ตอบค่ะแล้วเลือกที่จะจุ๊บแก้มสไปซ์แทนซึ่งแม้จะมีกล่องสินค้าหรือว่าตัวเพื่อนเนี่ยบังอยู่แต่เพื่อนๆก็แซวว่าหอมโดนนะคะพออุงเอิงนะคะบอกไม่อยากตอบเพื่อนๆก็แซวว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วมีบอกว่าอยู่แถวนี้แหละก่อนที่อุงเอิงนะคะจะตอบตัวย่อว่ามีตัว ไอ อยู่ในชื่อทำเอาแฟนๆนะคะก็กรี๊ดกันสนั่นไลฟ์นี้คือเปิดตัวหรือเปล่านะ
คนในใจชื่ออะไรดีกว่า
เอ้
เออ
ย
คนในใจชื่ออะไร
เออ
รุ่นไหน
กูกู
ไม่ตอบก็ได้นะก็แค่หอมแก้มไปทีหนึ่ง
เออง่ายๆจุ๊บจิ๊บ
โอ้ยมึงไม่ต้องมามาโห
จริง
ไม่ไปดิยู
เดี๋ยวไลฟ์อินนะเดี๋ยวไลฟ์
คนในใจเหรอตอบยากอ่ะ
ฮะเฮ้ยมันหลายคนเหรอ
เฮ้ย
มาเวดารา
เฮ้ยอะไรกันแน่เนี่ย
มาทรงสวย
มาเว มาเวดาราซะแล้ว
มาทรงสวย
โอ้ยดาราแล้วคือปล่อยเป็นเรื่อง
ตอบสวย
เอา
ตอบยาก
ของอนาคต
เป็นเด็กในสังกัดก็ต้องตอบแบบ
ตอบตรงตอบทรงสวย
เออ
ดารา
มัน
ตอบแบบทรงสวย
มันมันตอบมันตอบมันตอบไม่ได้ค่ะ
ตอบแบบดารา
แล้วคุณตอบแบบดาราเมื่อกี้
เอาเลือกคำแล้วกัน
เฮ้ย
อะไรเรื่องทำอะไร
เขาเลือกตอบไปสิ
เฮ้ยก็ไม่เลือกตอบไง
เลือกทำ
เฮ้ยเลือกทำเลือกทำ
อะไรทำไป
เฮ้ยแก
อย่าเลย
Let's go Let's go
เดี๋ยวคนในใจไปจะ
นี่นี่
ไม่ไม่ไม่
ว่า
เออเดี๋ยวคนในใจไปว่าเอานะ
ไม่ไม่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ว่าผมรู้เขาอยู่แถวๆนี้แหละ
ทำอะไรทำอะไรเกรงใจคนในใจไปด้วย
จุ๊บปุ๊บโดนแบนเลยไหมเนี่ย
เออ เออ
แบนนะ
เอาอันนี้ปิดเอาอันนี้ปิดเดี๋ยวดู
เออ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องปิดปิดเหรอ
เรียกผม ปิดเดี๋ยวฟิว
ปิดทำไม ไอ้เอาไงเอาดิโหเขาก็ได้ทำแล้ว
แกได้ ตอบตัวย่อเขาบอกให้ตอบตัวย่อก็พอ
นะฮะก็เอากล่องยูเมล่าบังอ่ะ
เราเทียบทิ้งไว้ถ้าเกิดอยากเห็นแบบว่าข้างหลังนะครับจากกล้องอันนี้ไปดูได้ที่
โอ้ยน้อยไป
Story
โบทำมือโบ
Story ไอ จี
เออกล่องยูมิล่าบ้างดีกว่า
โอเคโอเค
แต่ที่อย่าเลย
ดูแล้วก็ได้ไปในแกงอะไรแกงอะไรแกงอะไรไม่ไม่เออ
อย่าเลย
อ่ะจริงเหรอ อ่ะเดี๋ยวบังให้อ่ะ
เขาบอกจะโดนแบนใช่ไหม
เอ้ย
อุ้ย
ขณะเดียวกันนะคะก็มีกระแสเนี่ยโยงว่าการที่สไปซ์อุงเอิงคล้ายจะเปิดตัวกันแบบนี้เป็นการเปิดตัวในตามคู่ของเก๋ไก๋สไลเดอร์กับแนทชาลีหรือไม่นะคะซึ่งก็มีคนมองว่าไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่าง move on แล้วบางก็มองว่าคู่ของสไปซ์อุงเอิงมีโมเมนต์มุ้งมิ้งกันมานานแล้วไม่ใช่การเปิดตัวตามแต่อย่างใดค่ะ แต่ทว่าจากเรื่องนี้นะคะกลับมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นค่ะเมื่อนุ่นนบลักษ์นะคะอินฟลูเอนเซอร์ beauty blogger ชื่อดังที่หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเนี่ยแหละค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์แรงนะคะหลังแชร์ข่าวสไปซ์อุงเอิงว่าอันนี้ทำไมรู้สึกว่าเขาใจร้ายจังเก๋เนี่ยเลิกกับแฟนเพื่อนก็ตามฝั่งไปไปหมดแล้วจะคบใครก็ได้ก็ดันมาคบเพื่อนเก๋พอถึงเวลาเขาเจอคนที่ใช่มีรักใหม่วันสองวันก็เปิดตัวทับเขาเลยใจร้ายเกิน อาจจะไม่อยากยอมรับว่าเป็นเพื่อนเพราะว่ามันจะดูแย่ไปหน่อยแต่ก็ทำงานอยู่ช่องเดียวกันมาหกปีอะค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะได้คอมเมนต์ว่าแฟนใหม่มาในนามที่ปรึกษาค่ะไปดูคลิปที่ถ่ายกับซานี้อ๋อเลยก่อนที่นุ่นนบลักษ์นะคะจะตอบกลับว่าเป็นวิธีแย่งผู้ชายชาวบ้านที่ได้ผล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ชาวเน็ตรายดังกล่าวนะคะมาเม้นเสริมว่าอุ๊ย จากโพสต์นี้ของนุ่นนบลักษ์นะคะทำเอาทัวร์เนี่ยลงยับค่ะจนเจ้าตัวนะคะต้องออกมาอธิบายว่าอันนี้เราหมายถึงแฟนเก่าเราจ้าแต่ได้มีการขอโทษไปเป็นการส่วนตัวรวมถึงทำหนังสือขอโทษแล้วนะคะต่อมานะคะสไป SPD ค่ะก็ได้โพสต์ข้อความที่พูดคุยกับนุ่นนบลักษ์นะคะที่ทักไดเรกมาขอโทษพร้อมแคปชั่นที่ว่าข้อมูลที่พี่นุ่นเนี่ยเอาไปเผยแพร่ทั้งหมดไม่ใช่ความจริงนะครับพี่เขาทักมาขอโทษส่วนตัวแล้วเดี๋ยววันนี้จะออกมาชี้แจงทั้งหมดนะครับใครที่ติดตามผมกับเอิงน่าจะรู้กันดีนะครับ โดยในแชทของนุ่นนบลักษ์นะคะก็ได้กล่าวว่าพี่ขอโทษนะน้องพอดีเมื่อวานพี่แชร์ข่าวโดยที่ยังไม่ได้ดูตัวไลฟ์ว่ามันไม่มีอะไรด้วยความที่ได้รับข่าวสารมาบิดเบือนฝากขอโทษอุงเอิงด้วยกลัวน้องเห็นแล้วเสียความรู้สึกล่าสุดพี่ลบโพสต์ไปแล้วตอนนี้คนเอาคอมเมนต์อื่นๆไปโยงมั่วไปหมดเลยถึงจะเป็นเพจส่วนตัวหรือยังไงพี่ก็เคยร่วมงานกับน้องควรจะดูให้ดีก่อนแชร์เป็นกำลังใจให้น้องนะคะแล้วก็คงรู้สึกผิดถ้าไม่ได้พิมพ์ขอโทษด้วยตัวเองส่วนตัวน้องไม่ต้องทำอะไรค่ะแค่รับคำขอโทษพี่ไปเพื่อความสบายใจพอก่อนที่สไป SPD นะคะจะตอบกลับว่าใช่ครับมันไม่เป็นความจริงเลยฝากแก้ข่าวให้ด้วยนะครับมันกระทบต่องานอุงเอิง จากนั้นค่ะนุ่นนบลักษ์นะคะก็ส่งอิโมจิไหว้รัวๆค่ะพร้อมข้อความที่ว่าพี่ว่าด้วยพาดหัวข่าวเหมือนกันทุกสำนักเลยทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดกันรวมถึงพี่ด้วยยังไงพี่จะช่วยหาทางอีกแรงนะซึ่งหลังจากที่นุ่นนบลักษ์นะคะได้ออกมาขอโทษแต่ดูเหมือนว่าแฟนคลับของทางฝั่งสไปร์อุงเอิงนะคะจะยิ่งเดือดขึ้นไปอีกค่ะเพราะว่าได้ออกมาเรียกร้องให้อินฟลูเอนเซอร์คนดังนะคะออกมาขอโทษอุงเอิงเองโดยที่ไม่ผ่านสไปร์บางคนก็อยากให้จัดการขั้นเด็ดขาดถึงขั้นฟ้องร้องกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมยังไงนะคะเราต้องมารอฟังทางด้านสไปร์อุงเอิงออกมาชี้แจงอีกครั้งบอกเลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ